3 วันอันตรายรับมือฝนตกหนัก อุตุเตือนแล้ว 8 จังหวัดรับมือด่วนๆเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อซึ่งในวันนี้นะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เราดูจากลมล่างก็จะมีลมตะวันออกนะครับปกคลุมตามลูกศรสีแดงและลมตะวันออกดังกล่าวเขาก็จะตวัดเป็นลมใต้ตามลูกศรสีขาวนะครับ ความชื้นจากอ่าวไทยจากทะเลจีนใต้ก็จะไหลเข้าไปปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้และพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับ แล้วทุกคนลองคิดภาพตาม จากเส้นความกดอากาศตามลูกศรสีแดงในวงกลมสีส้ม ก็จะพบว่าเส้น 1014 ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนและพื้นที่ภาคอีสาน ดังนั้นเมื่อมวลอากาศเย็นพบความร้อนความร้อนก็จะลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศแล้วความร้อนก็จะกลั่นตัวเป็นฝนซึ่งฝนในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนก็จะต่างกับพื้นที่ภาคใต้นะครับไทยตอนบนก็จะมีโอกาสมีฝนที่มาพร้อมกับลมฟ้าร้องฟ้าผ่าส่วนลมฝ่ายตะวันตกนะครับสูงจากพื้นดินประมาณ 5,500 เมตรเราดูจากลูกศรสีแดงก็จะพบว่าลมมีการพัดยกตามลูกศรสีแดงและมีการตวัดนะครับจากลมตะวันออกเป็นลมใต้พัดยกพัดสอบตามลูกศรสีขาวดังนั้นนะครับลมล่างมีการสนับสนุนให้เกิดฝนลมบนมีการสนับสนุนให้เกิดฝนและมวลอากาศเย็นก็เป็นตัวการสำคัญนะครับที่นำความเย็นเข้ามาแล้วมาปะทะกับความร้อนความร้อนลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศหลังจากนั้นก็กลั่นตัวเป็นฝนนะครับ แล้วหลายคนสอบถามกับผมต่อว่าอุณหภูมิต่ำสุดตั้งแต่พื้นที่ประเทศไทยตอนบนจนถึงภาคใต้เป็นยังไงโดยพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้า 18 ถึง 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันก็จะอยู่ประมาณ 30 ถึง 34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ภาคอีสานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับในตอนเช้าก็จะอยู่ประมาณ 20 ถึง 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันก็จะอยู่ประมาณ 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้อุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้าก็จะอยู่ประมาณ 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน 34-35 องศาเซลเซียสซึ่งสภาพอากาศไทยเราตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 กุมภาพันธ์อากาศนะครับไม่ร้อนมากเพราะว่าเส้น 1,015 เป็นเส้นอากาศเย็น เขาลงมาปกคลุมแล้วเขาช่วยลดความร้อนในบ้านเราซึ่งมาดูพื้นที่การตกของฝนกันต่อนะครับโดยตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 22 เวลาประมาณตอนบ่ายๆ ฝนส่วนใหญ่นะครับก็จะไปอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล สำหรับไทยตอนบนฝนส่วนใหญ่ก็มีบ้างในพื้นที่ประเทศไทยฝั่งตะวันตกนะครับสำหรับเวลาประมาณตอนเย็นในวันที่ 22 ก็มีฝนตกหนักนะครับในจังหวัดกระบี่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดตรังบางส่วนนะครับ สำหรับไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทองผาภูมิอุ้มผางอุทัยธานี สำหรับบริเวณอื่นๆท้องฟ้ายังปลอดโปร่งและฝนยังตกไม่หนักมากนะครับ มาดูในวันที่ 23 เวลาประมาณตอนเช้าตรู่นะครับเราสังเกตว่าลมตะวันออกเขาเริ่มมีกำลังแรงมากขึ้นแล้วลมตะวันออกดังกล่าวนะครับเขาเป็นตัวการสำคัญที่จะนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ส่วนไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนในจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากบ้านนาตาโพลีวังชิ้นจังหวัดลำปางบ้านโอ่งมาค่า ส่วนตอนบ่ายๆนะครับในวันที่ 23 พื้นที่ภาคใต้ก็ยังมีโอกาสมีฝนตกนะครับตั้งแต่ชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสสำหรับไทยตอนบนฝนส่วนใหญ่ก็เริ่มตกบ้างในพื้นที่ภาคเหนือ ส่วนวันที่ 23 เวลาประมาณตอนเย็น ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงไปสำหรับอีสานล่างก็มีโอกาสมีฝนตกเหมือนกัน ในจังหวัดอุบลราชธานีเดชอุดมกันทรลักษ์กุขันสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่สะเรียงแม่แจ่มบ้านโอ่งมะค่าลีอมก๋อยวังชิ้นลำปาง มาดูเวลาประมาณตอน 3 ทุ่มในวันที่ 23 ก็มีโอกาสมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดกระบี่นะครับ และฝนนั้นอาจจะล้ำมาตกในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เรามาดูในพื้นที่ไทยตอนบนภาคตะวันออกทุกจังหวัดในวันที่ 23 เวลาประมาณ 3 ทุ่มส่วนอีสานก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่อำเภอนางรองคอนบุรีบุรีรัมย์ศรีสะเกษกุขันและจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนภาคเหนือก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายท่าขี้เหล็ก มาดูในวันที่ 24 เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บางสะพานน้อยชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังระนองและจังหวัดสตูลมีโอกาสมีฝนตกหนักนะครับระวังด้วย และฝนนั้นขยับมาตกในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางและอีสานมากขึ้น ซึ่งในวันที่ 24 นะครับหลายพื้นที่ในประเทศไทยตอนบนต้องระวังเพราะมีโอกาสมีฝนตกหนัก เนื่องจากลมบนมีการพัดสอบนะครับดูจากลม 500 มีลมใต้กับลมตะวันออกตวัดขึ้นไปแล้วลมที่มันตวัดนั่นแหละครับมันก็จะไปตวัดพบเจอกับลมฝ่ายตะวันตกที่ปกคลุมอยู่แล้วตามลูกศรสีแดงส่วนลูกศรสีเหลืองก็คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ตวัดขึ้นไปแล้วไปบรรจบกับลมตะวันตกเดิมที่พัดอยู่แล้วดังนั้นเกิดการพัดสอบแน่นอนในวันที่ 24 และ 25 กุมภาพันธ์ซึ่งลมบนเขาพัดสอบจะยิ่งอันตรายกว่าลมล่างพัดสอบเพราะสภาพอากาศก็จะผันผวนแปรปรวนสุดๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเราจะมีกำลังใจมากๆนะครับเมื่อทุกคนกดไลค์และกดติดตาม สวัสดีครับ